สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องของเรานะครับบอนสีราชินีไม้ใบนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เราด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตราคานะครับ ซึ่งบอนสีนะครับกำลังมาแรงในขณะนี้เลยนะครับ ต้นแรกนะครับที่จะมาอัปเดตราคาคือไกรทองประเสริฐนะครับ ซึ่งเป็นไม้มงคล ไม้หายากนะครับ แล้วก็บอนสีนะครับ คือบอนสีราชินีไม้ใบนะครับ คือใบของน้องนะครับ จะมีเอกลักษณ์เป็นของตนเองนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตราคานะครับ ซึ่ง เราก็ได้หามาจากเพจออนไลน์ แล้วก็ Shopee ราคาต่างๆนะครับ ราคาแม่ค้าออนไลน์ในกลุ่มนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ ต้นเล็กๆอย่างนี้ครับ ก็จะขายอยู่ประมาณ 400 ขึ้นไปนะครับ ไกรทองประเสริฐ นะครับ ต้นต่อมานะครับ นางพิ้วนะครับ นางพิ้วต้นเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็ขาย 300 ขึ้นไปนะครับ นางพิ้ว นะครับ ต้นต่อไปนะครับ ราคากำลังมาแรงในตอนนี้นะครับ น้องชื่อนางไหมนะครับ เป็นไม้ป้ายนะครับ มีเอกลักษณ์คือฝั่งนี้นะครับ จะ ป้ายสีแดงสวยๆนะครับ นางไหมต้นเล็กๆก็ประมาณ 300 นะครับ ราคาเบบีในตอนนี้นะครับ ต้นต่อมานะครับ คือเรือลาหุ่นนะครับ ซึ่งน้องอยู่แผงมาจากตระกูลฮกหลงนะครับ ตอนนี้ราคาต้นเล็กๆนะครับ ก็จะขายอยู่ ประมาณ 200 ขึ้นไปนะครับ ต้นเล็กๆนะครับเบบี ต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ น้องมาแรงอีกหนึ่งตัวนะครับ น้องชื่อเพชรพันล้านนะครับ ต้นนี้ราคาเบบีก็ขายอยู่ 250 นะครับ ถึง 350 นะครับ ต้นนี้เพชรพันล้าน ต่อมาคือพญาพันวังนะครับ พญาพันวังต้นไซส์ เบบีนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 300 บาทขึ้นไปนะครับพญาพันวัง ต่อไป ท้าวพันตานะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ก็กระแสมาแรงเหมือนกันนะครับท้าวพันตานะครับ ต้นเล็กๆก็ขายอยู่ที่ 300 บาทอีกเช่นกันนะครับ ต่อไปนางวิชุดานะครับ ต้นเล็กๆตอนนี้นะครับก็ 300 บาทอัพนะครับ ราคาเบบีนะครับ นางวิชุดาเป็นไม้เก่าหายากอีกหนึ่งตัวนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ น้องชื่อนางรักศกนะครับ ไม้ปลายอีกหนึ่งตัวนะครับ ราคาตอนนี้ต้นเล็กๆนะครับ ก็ ขายอยู่ที่ 2,000 บาทขึ้นไปนะครับ อ๋อนางรักศกนะครับ ราคาแรงมากนะครับตอนนี้ ต่อไปฮกหลงนะครับฮกหลงตอนนี้ก็ขายอยู่ที่ ประมาณ 150 ถึง 250 นะครับฮกหลงนะครับ ราคาเบบีนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น มัคควานนะครับ มัคควานนะครับ ก็ขายอยู่ที่ เบบีนะครับเบบีขายอยู่ที่500 บาทนะครับ ต้นนึงนะครับ ประมาณ500 บาทขึ้นไปครับ ต่อมานะครับ ราคาตอนนี้น้องติด ขึ้นยานไปนะครับ น้องชื่อว่า หงสุวรรณนะครับ ราคาเบบีตอนนี้อยู่ที่300 บาทถึง500 บาทนะครับ หงสุวรรณ ต่อไปนะครับ หลวงราชเสน่หานะครับ ต้นนี้ราคากำลังมาแรงเลยนะครับ หลวงราชเสน่หานะครับ ต้นเล็กๆขายกันอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 1,500 บาทนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็ ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วก็ใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรานะครับก็จะฝาก ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ